สวัสดีค่ะ กินเขาวกินเขาว เขามาในบ้าน เขามาบ้านยายเขามาบ้านนี่แม่ข่อยพี่พี่น้อง ตำแตงแล้วว่าบ่มีหยังดอกอยู่ในตู้มีแต่ตำแตงใส่ใบบักขามอ่อนพะนะพี่น้องกูตำเองพะนะยายข่อยพี่น้องอีแม่ข่อย สมัยโบราณสมัยโบราณพี่น้อง ลองซิมันกันพี่น้อง ตำแตงใส่ใบบักขามอ่อน เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ต้มน้ำหวกตัว แล้วดูนี่พี่น้องมึงดู กินกับต้มน้ำใหม่ต้มน้ำหวกพี่น้องแหนงมันแหนงมันพี่น้องแหนง แหนงมัน อ่าบ่มีหยังดอกในตู้แล้วว่ากูตำกินบ้างก็เว้นแหละพะนะ แกงใส่ใบมะขามอ่อนมันก็แซ่บของเราเลยพี่น้อง เอามักแบบนี้ผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะพี่น้องเนาะ อืม บักเขี้ยบักเน่าหยังก็มีเต็มบักกอกก็มีเราบ่ใส่พี่น้อง บักสีเบิ่งบักสี อืมโอ้ย ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่ก็แซ่บของเราเลยพี่น้องแซ่บอืม แซ่บอยู่ อืม อืม แหนงมันพี่น้อง ก็กินคือแซ่บเหมือนกันแหละพี่น้อง อืม อืมมึงมึงดูพี่น้อง <laughs> เป็นแหนง โอ้ อีแม่ข่อยกินเผ็ดคือกันพี่น้อง แม่ข่อยตำข่อยใส่พริกน้อยเดียวเลยพี่น้อง บ่เกินสองมื้อ ข่อยกินเผ็ดบ่ได้ <laughs> ตำแตงใส่ใบบักขามอ่อน ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคือกัน ลองตำมึงเด้อพี่น้อง อืม นี่หน่อยพี่น้อง ท่านนี่ก็แล้วดอก อืม อืมอืม แซ่บ ทำนี่ก็เด้อพี่น้องเด้อ กินพ่อให้หายอยาก กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ติดติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปให้ค่ะ